เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้อง ยี่สิบสี่ทับสองศูนย์หก ชั้น สอง อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมในหลักสูตร Smart Coach for Smart Aging รุ่นที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นหลักสูตรภายใต้โครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่และกำลังคนที่มีสมรรถนะ เพื่อตอบโจทย์ภาคการผลิตตามนโยบายการปฏิรูปการอุดมศึกษาไทย ซึ่งจัดโดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีประชาชนเข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรมผู้ร่วมการอบรมจะสามารถปฏิบัติงานในการเป็นโค้ชตามแผนงานดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงที่กำหนดได้ สามารถเลือกแนวทางในการให้บริการผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงที่สะท้อนการมีจิตบริการได้ อีกทั้งยังสามารถจัดทำแผนบริหารธุรกิจในการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงให้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถนำเสนอแผนงานการโค้ชในการดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิง ที่สอดคล้องกับกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และจรรยาบรรณที่เกี่ยวข้องได้ โดยได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลอนันทมหิดล โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางงา อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี โรงพยาบาลบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สี่ จังหวัดสระบุรี กลุ่มวิสาหกิจชุมชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี คณาจารย์ของคณะวิทยาการจัดการ คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตำบลไม้ดาด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี พระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการอบรมในหลักสูตรนี้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสิบห้า ชั่วโมง ทั้งในรูปแบบของการบรรยาย การฝึกปฏิบัติการ และการศึกษาดูงาน